จะเป็นยังไงสิบ มาอุ้ยมีลุ้น มีลุ้น คุ้มไม่คุ้มไม่รู้อะ หกพันบวก โอ้โห bet ห้าสิบ โอ้โหปัน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมสาวถ้ำนะครับสล็อตค่าย พี จี เกมวันนี้กับเวลา bonus time เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ช่วงเวลาโบนัสกับช่วงเวลาการปั่น สองทุ่มสามทุ่มวันนี้นะครับผมนะ มาเวลาการปั่นประมาณนี้กับทุนหลักร้อยเปิดปิดเทอร์โบ bet ยี่สิบเริ่มต้นไปครับ มา bet ยี่สิบของเราโอเคมาแล้วครับ โอเคสามสิบ สี่สิบ โอ้โห scatter มาสามแล้ว มาสาม ปึ๊บ ปึ๊บโอ้เรียบร้อย เข้าเรียบร้อย free spin นะครับสิบครั้ง อุ้ยเต็มเต็มนะสองหกศูนย์เปิดมาก็จัดเต็มเลย มา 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 เก้าสิบหก combo ต่ออีกสี่สิบแปดครับ ไหลมาเต็มเต็มอีก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ไหลต่ออีกยี่สิบ combo นี้เอาให้ต่ออีกแปดหกสี่ โอ้โหหมุนเดียวครับ สองพันสามร้อย ไปกันต่อครับผม ปึ๊บปึ๊บ มาครับเคมาละหนึ่งสามสี่สี่ ไหลมาต่ออีกหนึ่งสองแปด ไหลให้ต่ออีกสี่สามสอง โอ้โห รางวัลเมกะหนึ่งพันเก้าร้อยบวก อีกสามหมุนครับ อีกสองหมุน อุ้ย scatter ฟรีในฟรีหรือเปล่า โอเค สุดท้ายครับ รางวัลรวม สี่พันหกร้อยสามสิบสอง เยอะนะครับ คุ้มและพอไหม <laughs> มาเรา bet สัก bet หกสิบดู โอ้โห bet หกสิบเปิดมาหมุนเดียวเข้าเลย เริ่มครับแบบนี้ มาแล้วครับ มาแล้วครับผม ไหลยาวๆหนึ่งหกสอง คอมโบนี้หนึ่งสี่สี่ เจ็ดหมุนที่เหลือครับ เคมาสี่แปดศูนย์ ไหลมาต่ออีกหนึ่งสี่สี่ หกหมุนที่เหลือครับ ปึ๊บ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 โอ้โห เข้าฟรีในฟรี บวกเพิ่มอีก สิบห้าครั้ง ยาวๆอันนี้ ยาวๆครับยาวๆ สิบสองการหมุนสิบเอ็ดการหมุนครับ สิบการหมุนครับ เก้าการหมุนครับ แปดการหมุน เจ็ดโอ้โหเงียบมาก มาเงียบละ ห้าหมุนที่เหลือครับ สี่หมุนที่เหลือครับผม สามหมุนที่เหลือครับ สุดท้ายครับผม โอ้โหเงียบมากครับ โอ้เงียบนะครับผมหนึ่งเจ็ดแปดแปดโอ้โหเบ็ดหกสิบ แปดสิบบ้าง นี่ครับผม อุ้ย ไหลไหม ปึ๊บปึ๊บเงียบจริง อุ้ยมาละ มาละ เริ่มเลยแบบนี้ เบ็ดแปดสิบด้วยนะ เบ็ดแปดสิบด้วย ต้องคุ้มแล้วแหละ ต้องมาแล้วแหละมาเต็มๆให้หน่อยสามเก้าสอง โอ้โหเงียบเลยทีนี้ โอ้โหเงียบจริง โอ้โหเบ็ดสูงคือเงียบจริง เฮ้ย ไม่ไหลเลยสุดท้าย อุ้ยได้ไหมสามแปดสี่คูณสิบ เจมาหน่อย โอ้โหไม่มา ไม่มาผมนะมาแล้วก็ไปเบ็ดห้าสิบแล้วแหละ สุดท้ายแล้วคุณดู สุดท้ายแล้วนะครับเบ็ดห้าสิบ โอ้ย มาเว้ย scatter อีกรอบ เริ่มพอแล้วครับถ้า bet นี้ ถ้า bet นี้เข้า free spin แล้วฟรีเราพอละนะครับ จะเป็นยังไงสิบ มาอุ้ยมีลุ้น มีลุ้น คุ้มไม่คุ้มไม่รู้อะ หกพันบวก โอ้โห bet ห้าสิบ โอ้โห ปั่น bet หกปั่น bet แปดสิบไม่มามาห้าสิบ โอ้โห เวลาโบนัสทุนน้อยหรือเปล่า ทุนน้อย bet น้อย bet เยอะไม่เข้าเลยนะครับผม มา ห้าการหมุนที่เหลือครับ ลุ้นกันต่อ สี่หมุนครับ สามหมุน สองครับ หนึ่งครับผม โอเค รางวัลรวม แปดพันเจ็ดสิบ ครับ รับเลย โอเคครับผม ก็ประมาณนี้วันนี้ก็ หลักร้อยบวกหลักหมื่นกว่าๆอีกแล้ววันนี้ ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คุ้มไม่คุ้มยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย